สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตีนภูกระดึงแล้วนะครับ ทุกคน เรากำลังจะเดินทางขึ้นภูกระดึงนะฮะ นี่คือผู้ร่วมเดินทางนะครับ สภาพนะครับ ออกมาจากอุดรตอนตี
ตี 3
3:30นะครับ มาถึง ภูกระดึงก็ประมาณ6 โมงนะครับ ผ่านด่านตัวที่1แล้วก็ด่านตัวที่2เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เราจะไปด่านที่3แล้วก็เตรียมปีนภูกระดึงกันนะครับ ครับ ตอนนี้ได้บัตรวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดต่อที่พักพร้อมที่จะเดินทางขึ้นไป แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปตายตอนไหน อาจจะไปตายที่ซำแฮกก็ได้
ต้องแหกมันแหก
อันแรกครับ
โอ้ยอันนี้นี่ก็อันซ้ำแพ้นี่ก็คือแบบสุดยอดแล้ว
โอ้สุดยอด
สภาพ
สภาพ
อันนี้ขึ้น ยังไม่ถึง100 เมตรนะฮะทุกคน แต่ว่าซ้ำแห้งเนี่ย1 กิโล น้องมันนำไปก่อนละ แต่ก็ ตอนนี้ประมาณ6 กับ 7 โมงแต่หมอกก็ยังไม่จางนะครับ ตอนนี้หน้ามืดครับทุกคน พี่เตี๋ยว
ฮะ <laughs> หน้ากันทั้งดำพร้อมหมดแล้ว
ตอนนี้โอนภาระ
ไม่ใช่หน้ามืดเฉยๆหน้าดำ
กระเป๋าไปที่น้องแล้วครับ ไม่รู้จะไปยังไง
ล้างแปลนใส่บ่เดียว
หลังแปรคือตรงที่ไปสุดแล้วจะเดินลาบ
เออ
เฮ้ย4,600เองแป๊บเดียว
โอ้
โอเคไปไหม พร้อมไปยังโอเคนะครับ
ย
เราจะเดินต่อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฝากกระเป๋าไว้ที่น้องก่อน
ที่ขึ้นทางบันไดนี่
คุณป้าบอกว่า อีกนิดเดียวจะถึงซำแฮกนะครับทุกคน ตอนนี้เราใกล้ถึงซำแรกนะครับ มองลงไปก็จะมอง
ขึ้นได้2 วันนี้
เห็นหมอกนะครับ สวยอยู่นะครับเพราะคุณยายบอกว่าเมื่อคืนฝนตกครับทุกคน ตอนนี้ถึงซำแฮกแล้วทุกคน เสาแห้งๆเลยครับ นั่นคือความหวังของเรา ร้านค้าครับทุกคนเราจะไปกินแตงโมหวานๆน้ำดื่มเย็นๆ ผมทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ หมอกขาวโพลนไปเลยครับทุกคน บรรยากาศสวยมาก ทุกคนคือหมอกขาวมาก โอ้โหแค่ซ้ำแห้งนะครับนี่คุ้มค่าแล้วการมาครั้งนี้ที่ภูกระดึงนะครับ สวยมากทุกคนนู่น สุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่คือสภาพฮะ
เอาน้ำเพื่อนเอาน้ำเพื่อน เอาน้ำเพื่อน
เอาน้ำพินนนเอาน้ำนนดีกว่า
คือมาแล้วคือต้องกินนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โหเย็นสดชื่น ตอนนี้หมอกขึ้นมาครับทุกคน อันนี้กล้วยนี่ก็ขายครับ
ครับ
เป็นลูกละเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทครับลูกใหญ่ก็15 ครับ
ลูกละ10 บาทนะครับที่เด็ดคือตรงนี้ แตงโม
นี่
ไป
แต่ซ้ำไม่
พร้อมหรือยังครับ
แต่ซ้ำมี
พร้อมหรือยังครับ พร้อมนะฮะ <laughs> ตอนนี้ออกเดินทางจากซำแฮกนะครับ1 กิโลเมตรแรกเราถือว่ารอด เพราะป้าบอกว่า มันจะไม่ลำบากเกินกว่า ชุดแรกที่เรามาแล้วนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับน่าจะฝนตกเมื่อคืนเพราะว่าหมอกขึ้นสวยมาก ตอนนี้เราเดินมาถึงซัมที่2แล้วนะครับก็คือซัมบอนนะครับตรงนี้ก็จะ เป็นทางแยกซ้ายขวาให้เราเลือกเดินนะครับ และก็อีกประมาณ3 กิโล 700 เมตรนะครับจะถึงหลังแปนะฮะซึ่งเป็นที่เดินลาบที่จะตรงไปที่พักของเราครับ ต่อไปที่ซัมกกอกนะครับทุกคน ข้างหน้าที่มีเสียงเพลงนั้นจะเป็น ของลูกหาบนะครับเพื่อนก็จะมีเพลงในการบิวตัวเองนะครับ เพิ่มพลังในการเดินทาง ปกติมาเฉพาะตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะ แล้วเขาต้องแบก20 30 50 60 กิโลครับทุกคน เมื่อกี้เราผ่านซัมกกอกมานะครับโดยไม่รู้ตัวนะครับเดินเลยป้ายเพราะว่ามันมี2ทางแยกนะครับก็มานั่งพักตรงนี้ ระหว่างทางนะครับก็จะมีที่พักให้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆทางก็สมบุกสมบัน นะครับเราก็จะพยายามฝ่าฟันไปถึงจุดหมายให้ได้ นะฮะทางที่หลังจากซัมแฮกมาก็จะมีสูงบ้างแต่ไม่ชันมากนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับปีนขึ้นไปก็ถือว่า เป็นการเดินป่า ที่แรกที่ควรมานะครับเพราะว่ามันมีเครื่องอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเนาะมีร้านค้าด้วย โอเคเดินทางต่อครับ ตอนนี้ มาถึงอีกซัม ชื่อว่าซัมกอซางนะครับ อีก3 กิโลเมตรจะถึง หลังแป ตรงนี้โชคดี มีร้านค้าร้านขาย นะครับขอให้บริการขอน้ำสักขวดก่อน
เติมพลังแตงโมเย็นๆก่อน เบอร์เกอร์เย็นๆค่ะเย็นก็มีค่ะ
ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
เปล่าก็มีค่ะ เอาน้ำสิงหรือน้ำธรรมดาคะ
โอ้ น้ำธรรมดาก็ได้ครับ โหพักอยู่ที่ซัมกอซางนะครับกำลังจะเดินทางต่อนะฮะตอนนี้ก็มีบริการ เราก็จะอุดหนุนทุกร้านนะฮะไม่ใช่ทุกร้านที่ทุกซัมนะครับ
โอ๊ยตายแล้วพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมฮะ ได้อะไรกระตุ้นแดงมะนาวโซดา <laughs> กระตุ้นอินซูลินในร่างกายนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานในการเดินทางต่อ ตอนนี้ บันไดก็ไม่ช่วยอะไรฮะ ต้องลิฟต์เท่านั้น ของงบประมาณรัฐบาลสร้างลิฟต์ให้ภูกระดึงด้วยนะฮะ โอ้แต่ตรงนี้เป็นทางลาบอยู่ไปนิดนึงครับทุกคน สู้ๆ ตอนนี้ครับ เราจะพักทุกที่ที่มีที่พักนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้สภาพคือ ไม่ไหวแล้วก็แอบได้ยินเสียงน้ำตกด้วย ข้างๆ ที่มองเห็นไกลๆนั้นคืออีกซำหนึ่งที่เราจะถึงนะครับมีที่พักด้วยแต่ว่าเรา ไม่ถึงครับพักก่อน มาแล้วครับ <laughs> มีการจูงกันมาแล้วครับ ถ้าทุกคนไม่มาจะไม่รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนนะครับ แต่ทุกซำทุกจุดพักคือแบบ ความท้าทายของเรานะครับ
ต้องกูว่าอะไรอย่างวะ
ตอนนี้มาถึงซำกกโดนนะครับอันนี้มีเสียงเพลงจากน้องลูกหาบด้วยนะครับ ลำพังเรามา ตัวแล้วก็กระเป๋าแค่ใบเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับนี่น้องเขาแบบ แบกสัมภาระเยอะมากนะครับจุดหมายเราอยู่ที่หลังแปนะครับ 1.5 กิโลแล้ว1.75 นะครับแล้วก็เดินจากหลังแปไปที่พักประมาณ3กิโลนะครับ โอ้โหเหนื่อยพอสมควรไปต่อกันครับ โอเคครับตอนนี้มาถึงหลังแปแล้วนะครับตอนนี้เวลา 10:42 น.นะครับขึ้นมาตอนประมาณ 7 โมงเศษๆนะครับก็เฉลี่ย 7 โมงตรงก็ได้ ก็14เกือบ4ชั่วโมงนะครับเดินทางขึ้นมา ตอนนี้คือจุดที่น่าจะเดินทางราบแล้วนะครับไปที่บริเวณ ที่บริการนักท่องเที่ยวอีกประมาณ 3-4 กิโลนะครับตรงนี้จะมีป้ายครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงครับทุกคน โคตรเหนื่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นวิวอยู่ที่หลังแปนะครับ บริเวณที่เป็นที่ราบที่เราจะเดินต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นวิว เป็นทางขึ้นมาของ ลูกหาบแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีต้นสนแล้วครับทุกคน ที่ผมทึ่งที่สุดก็น่าจะเป็นลูกหาบครับทุกคนผมก็มานั่งมองความ สามารถและก็ พลังงานอันเหลือเฟือจากเขานะครับ มีทั้งคนแก่คนหนุ่มนะครับแล้วก็เด็กน้อยเยาวชนนะครับมาหารายได้ นี่คือสภาพเพื่อนร่วมทางนะครับ <laughs> ก็มาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันตอนนี้ 10:47 นะครับ เราขึ้นมากี่โมง 7 โมงไหม 7 โมงก็ไม่ถึง 4 ชั่วโมงนะฮะถึงหลังแป
เฮ้ยอย่าเพิ่งนับมันต้องไปพุ่น
ไม่เอาถึงหลังแปไง
อ๋อ
7 ชั่วไม่ถึง 4 ชั่วโมงนะฮะ3 ชั่วโมง 48 นาทีนะฮะ
เออมันมีเพียงฟังบ่ฮอด
ภาพสตรีเพียงหนึ่งเดียวนะ <laughs>
มันมีเพียงฟังบ่ฮอดปะ มันนี่บ่น้ำท่วมอ่ะ
ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากหลังแปนะฮะด้วยสภาพอิดโรยนะฮะ แต่ทุกคนก็ สู้นะฮะทำเวลาได้ดีหลังจากนี้ไปประมาณ 3-4 กิโลนี้เราจะใช้เวลา กี่ชั่วโมงนะครับไปถึงที่พักของเราเดี๋ยวจะรีวิวที่พักให้ดูนะครับสู้ไหมฮะ สู้ไหมก๊อต สู้ <laughs> เรามาถึงที่บริการนักท่องเที่ยวแล้วครับทุกคน
โย่
นี่คือลานกลางเต็นท์นะฮะ ใช้เวลากี่ชั่วโมง ตอนนี้ 11:46 นาที
มัน
ไม่ถึง 5 ชั่วโมงเฮ้ย
7 8 9 10 11
ไม่ถึง 5 ชั่วโมง
8 9 10 14
4 ชั่วโมง 50นะครับนี่เลยนี่เต็นท์ที่เราจะพักนะฮะ ที่มองเห็นเป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆลานตรงนี้น่าจะเต็มนะครับทุกคนมุมนู้นก็จะเป็นลาน อะไรเนี่ยฟอกปอดยอดภูกระดึงเนี่ยนะฮะ โหทำสถิติได้ดีมากนะครับ
ไปฟอจอดไป
ไปหาที่พักกันก่อนนะครับต้องไปติดต่อนะครับศูนย์บริการเพื่อดูว่าเราได้เต็นท์เบอร์ไหนนะครับแล้วก็ไป เช่าอะไรนะ เช่าที่รองนอนนะครับเช่าถุงนอนนะครับนี่เลย อันนี้คือต้นเมเปิลนะครับนะใบก็ยังไม่แดงมากนะครับมันจะมีมุมที่ไปบริเวณน้ำตกนะครับ จะเห็นใบเมเปิล โอเคเดี๋ยวเราไปติดต่อกันก่อนขึ้นมาข้างบนก็ต้องมาติดต่อที่พักนะครับแล้วก็มาเช่าเครื่องนอนนะฮะถุงนอนนี่ตามราคานี้เลยนะครับ
อ้วนของเราก็ห่วงใหญ่แล้วเนาะ
นี่นะครับก็มีถุงนอนมีหมอนแล้วก็มีที่รองนอนนะครับ อันนี้เราก็เช่า3ชุดนะครับ2เต็นท์ ไม่ไหวนะเนี่ยต้องช่วยกัน
คนละไม้ละมือ
เดี๋ยวจะไปดูที่พักกันนะครับ
เขาเจ้าว่าเรียกออกเปิดเท่าไหร่
บอ หมายเลข4กับหมายเลข5พอละวะ พี่4ก็หาอยู่พี่ ตอนนี้มาถึงเร็วมันก็จะแดดๆนะครับเราก็จะเอาของมาไว้ เอาไหนเลือกเลย4กับ5 หลังจากขึ้นภูมาเหนื่อยๆครับไม่ต้องห่วงว่าที่นี่จะไม่มีอะไรกินทุกคนมองไปตรงโน้น <laughs> ร้านค้าหมดเลยแล้วคือทุกอย่างครบวงจรมากนะครับ กระพงกะเพราต้มยำส้มตำขนมเครปญี่ปุ่นขนมปังปิ้งแต่ว่าราคาก็จะอัพหน่อยซึ่ง ไม่รู้สึกที่จะ กระมิดกระเมียนที่จะจ่ายเลยครับเพราะว่าเห็นลูกหาบของขึ้นมาแล้วโอ้โห ประมาณมากเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนเลยนะครับ เราจะแวะไปชมบรรยากาศน้ำตกกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ840 เมตรนะครับเมื่อกี้ฝนตกนะแต่ตอนนี้แดดมาจ้าเลยนะฮะเราจะไปดูบรรยากาศกันว่า น้ำตกนะครับวังกวางหรือวังทองนะจำไม่แม่นเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะใกล้ที่สุดนะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำตกวังทองนะครับ สวยเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะให้ยกนั่ง
นู่นเลยนะครับเป็นชั้นๆลงไป
มันหลัง
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ภูหมากดูกผาหมากดูกนะครับจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะฮะไม่ใช่ตกดินนะเราจะเห็นตกดินไหมน่าจะรับขอบฟ้า นะฮะเราเดินไปน้ำตกมานะฮะวนไปน้ำตกนะฮะไปไหว้พระแก้วมรกตหรือว่าอะไร ใช่ไหมพระแก้วมรกตหรืออะไร
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตรอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็เดินต่อมาที่ผาหมากดูกนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาแนะนำว่าเรามาแค่2 วัน 1 คืนนะครับน่าจะไปไหนแบบไกลไม่ได้เพราะว่ามันระยะทางค่อนข้างเยอะมันกระจายกันอยู่นะครับก็เลยเลือกที่จะมา
เขาใหญ่กว่าดิ
ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหมากดูกและพรุ่งนี้เช้าค่อยไปที่ผานกแอ่นนะครับไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ
ตอนนี้หยุดย่างไว้แล้วหยุดย่างปวดขาดิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาหมากดูกนะครับเป็นวิวแบบ เกือบ360 องศาแล้วทุกคนประมาณ180 องศานะครับ คือมองเข้าไปแบบ นู่นเลย วิวสวยมาก นี่เราจะมารอดู พระอาทิตย์ตกดินโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ เวลาประมาณ5 โมงนะครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับอยู่บริเวณผาหมากกูดนะครับ นู่นเลย บรรยากาศช่วงเย็นนะครับที่ลานแคมป์ภูกระดึงนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับวันนี้ มีโล่งๆน่าจะจัดพื้นที่ไว้สำหรับรองรับนะครับท่องเที่ยวแล้วก็เป็นลานฮอนะครับส่วนบริเวณ เต็นท์ฝั่งนู้นก็น่าจะจัดไว้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มีห้องน้ำห้องสุขาด้วยนะครับ ฝั่งโน้นไกลๆก็จะเป็นที่ทานกับข้าวนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นนะครับภูกระดึง จังหวัดเลยนะครับ คนก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างเยอะเลย สวยมากครับทุกคนนะมีหมอกเบาๆ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับกำลังจะเดินไปที่หลังแปรแล้วก็ ลงไปที่ด้านล่างนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 9 กิโลนะครับ สำหรับบรรยากาศการเดินทางมาที่ภูกระดึงนะครับ ในรอบนี้เป็นทริปแค่ 2 วัน 1 คืนนะครับ อาจจะไม่ได้เก็บพื้นที่บริเวณหรือว่าภาพบรรยากาศสวยๆเยอะมากนะครับ เพราะว่า จำกัดด้วยเวลาแล้วก็ตั้งใจมาแค่นี้จริง ๆ นะครับ คลิปหน้านะครับ เราไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามขนาดเดินมาแค่นี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ทุกคน คนก็ทยอยเริ่มลงกันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ8โมงกว่านะครับ ยังไงฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับน่าจะเก็บภาพบรรยากาศที่ไหนมาฝากก็ให้ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เจอกันทริปหน้า บ๊ายบายครับ
โอ้ยกิน